เม็กซิโกเผยซากฟอสซิลเอเลี่ยนเป็นของจริงหรือไม่ รัฐสภาประเทศเม็กซิโกได้เปิดการไต่สวนพิเศษ เนื่องจากว่าทางรัฐสภาได้รับการร้องขอมาจากนายเจมี่ มาลซัน ซึ่งเป็นสื่อมวลชน และเป็นผู้ที่คลั่งไคล้เรื่อง UFO เป็นอย่างมากครับ ซึ่งมีบางเว็บไซต์รายงานว่านายเจมี่นั้นเป็นพวกนักปั่นกระแสสร้างเรื่อง ด้วยการบรรยายลักษณะพิเศษต่างๆของร่างจากต่างดาวนี้ ซึ่งข้อมูลก็ล้วนแต่ออกมาจากปากของนายเจมี่ มาลซันคนเดียวเท่านั้นเองครับ และนายเจมี่ยังอ้างอีกด้วยว่าทางมหาวิทยาลัยอิสระแห่งชาติเม็กซิโก หรือ ยู เอ็น เอ เอ็ม ได้สนับสนุนแนวคิดของเขา และให้ความเห็นว่านี่คือร่างของมนุษย์ต่างดาวจริงๆครับ แต่ล่าสุดทางมหาวิทยาลัยอิสระแห่งชาติเม็กซิโก ได้ออกมาแถลงแล้วว่า ทางมหาวิทยาลัยไม่เคยสนับสนุนข้ออ้างดังกล่าวเลย และข้อมูลของนายเจมี่ มาลซันก็ไม่สมเหตุสมผล ที่สำคัญก็คือทางมหาวิทยาลัยแค่ช่วยตรวจสอบตัวอย่างจากร่างดังกล่าว ด้วยกรรมวิธีคาร์บอน สิบสี่ dating เท่านั้น และยังไม่เคยมีผลสรุปอะไรออกมาเลยว่า ร่างนั้นมาจากไหน และมันคือมนุษย์ต่างดาวจริงหรือไม่ คาดกันว่านายเจมี่ มาลซันคงไม่ได้มีเจตนาที่จะโกหกหลอกลวง แต่เป็นเพราะมีความเชื่อส่วนตัวอย่างหัวปักหัวปั๊มเกี่ยวกับเรื่อง UFO และมนุษย์ต่างดาวมากเกินไป จนถึงขั้นขอให้ทางรัฐสภาเม็กซิโกเปิดการไต่สวนนี้ขึ้นมาครับ สำหรับร่างขนาดเล็กดังกล่าว มีศีรษะยาว สาม นิ้ว และรูปร่างคล้ายมนุษย์ต่างดาวที่พบเห็นในภาพยนตร์ ซึ่งจากการสแกนด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์พบว่า ร่างนั้นมีคอที่หดได้ ไม่มีฟัน มีสมองใหญ่ ตาโต ซึ่งสามารถมองเห็นภาพสามมิติในมุมกว้าง และยังพบอีกด้วยว่าในร่างหนึ่งมีไข่อยู่ข้างใน อีกทั้งร่างทั้งสองนั้นมีการปลูกถ่ายด้วยออสเมียม ซึ่งเป็นโลหะหายาก จากการวิเคราะห์ด้วย carbon dating หรือคาร์บอน สิบสี่ ระบุได้ว่าร่างหนึ่งมีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปี ส่วนอีกร่างมีอายุประมาณ แปดร้อย ปี อย่างไรก็ตามการค้นพบในลักษณะคล้ายกันนี้ หลายต่อหลายครั้งในอดีต กลับกลายเป็นเพียงซากมัมมี่ของเด็กเท่านั้นเองครับ